ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้ขอให้คุณหลับตาลงในความมั่นใจ แม้ว่าจะมีเสียงมากมายตั้งคำถามกับคุณ แม้จะไม่มีใครเข้าใจคุณครบถ้วน แม้แต่คนที่คุณรักอาจหันหลัง แต่พระเจ้าของคุณไม่เคยสงสัยในความสัตย์ซื่อของคุณเลย เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่เห็นใจคุณตั้งแต่ต้นทาง ในกันดารวิถีบทที่ 5 พระเจ้าตรัสถึงกรณีที่ถ้าชายคนใดสงสัยในภรรยา พระองค์ไม่ได้กำลังเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ทรงยกกรณีนี้ขึ้นมาเพื่อประกาศสิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นจริงจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อคุณเจ็บเพราะถูกสงสัย อย่ากอดความเจ็บนั้นไว้คนเดียว อย่าปล่อยมันเติบโตในใจจงพาความสงสัย ความเจ็บ และความอัดอั้นนั้นไปหาพระเจ้า เพราะพระองค์ไม่เพียงเข้าใจ แต่ยังยุติธรรมพอที่จะพิพากษาแทนคุณ พระเจ้าไม่ได้เพิกเฉยต่อความคลุมเครือในความสัมพันธ์ แต่พระองค์ก็ไม่อนุญาตให้ความรู้สึกส่วนตัวกลายเป็นเครื่องมือตัดสินใจแทนความจริง นี่ไม่ใช่บทที่ดูโหดร้ายแต่เป็นบทที่แสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าคือผู้วางระบบความยุติธรรมที่บริสุทธิ์ที่สุด ที่ปกป้องทุกคนแม้กระทั่งคนที่ไม่มีเสียง และในโลกของวันนี้คำพูดถูกขว้างออกไปง่าย แต่ใจที่ยอมฟังกลับหายาก คนเราพูดเร็ว แต่ฟังช้า ตัดสินง่ายแต่เข้าใจยากและบางครั้งเสียงของความยุติธรรมก็เงียบลง เพราะไม่มีใครหยุดฟังเสียงของอีกฝ่าย ขอให้คุณรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือทนายของคุณที่ยืนอยู่ข้างคุณ แม้ในห้องที่คุณไม่มีโอกาสที่จะอธิบาย ถ้าคุณซื่อสัตย์กับพระเจ้า คุณไม่จำเป็นต้องรีบแก้ตัวกับใคร เพราะพระองค์จะเป็นผู้แก้ต่างให้กับคุณอย่างเปิดเผยคืนนี้ ถ้าคุณกำลังสั่นคลอนกับข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรม ให้คุณหยุดพาตัวเองเข้าสู่สนามพิสูจน์ แล้วเปลี่ยนมายืนอยู่ในศาลของพระเจ้าแทน พระองค์เป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรม และเป็นพ่อที่ไม่ปล่อยให้ลูกของพระองค์ถูกตัดสินโดยไม่มีใครปกป้อง